Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อน สวัสดีหมู่เพื่อนชาว YouTube แบ่ หมดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องภาษาลาว versus ภาษาไทย อ่าเว้าเรื่องความแตกต่างกันระหว่างภาษาลาวและภาษาไทยเนาะ อย่างเช่น สมมุติว่ามีหมู่เพื่อนคนใดที่มาจากไทยเนาะ สิมาเที่ยวลาวนะ เพื่อนคนไหนที่มาจากไทยมาเที่ยวลาวเนาะเว้าลาวปนไทยเนาะ <laughs> มีหมอหนึ่งมาคอมเมนต์เนาะว่า พี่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 จะเริ่มเป็นลาวปนไทยแล้วนะว่า ปนแล้วมันเป็นอีสัง ผิดผู้ใดข่อยสิปนไปซี่แหละช่องข่อยเนาะ <laughs> เว้าเว้าลาวกับผิดเว้าไทยกับผิดเว้าแมนปนกันเลย เอานอกเรื่อง ถ้าหมู่เพื่อนคนไหนจะมาเที่ยวลาวนะ สมมุติว่าจะมากินกาแฟเนาะ มากินกาแฟ แล้วมาสั่งว่า อ่า อะไรนะ ขอกาแฟถ้วยหนึ่งครับ ที่ลาวคุณจะได้แบบนี้ครับ ถ้วยหนึ่ง นี่คือถ้วย อันนี้ถ้วยน้อย อันนี้ถ้วยใหญ่เนาะ คำจะไปสั่งว่า ขอกาแฟถ้วยหนึ่งเนี่ยเจ้าสิได้แบบนี้แหละ มากินเป็นถ้วยนี่แหละ <laughs> ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่เนาะ มันเป็นไปซั่นได๋ สมมติว่า เพื่อนๆที่ไป ไปกินเฝอเนาะ หรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ลาวเนาะ ขอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ ชามหนึ่งอยู่ลาวเจ้าสิได้แบบนี้ได้ชามหนึ่ง <laughs> นี่นี่ชามอยู่ลาวเด้อ เออความหมายของคำว่าชามเด้อ คุณจะได้กะละมังไปนะ ไปสั่งชามอยู่ลาวเนี่ยคุณจะได้เป็นกะละมังเลยนะ จะบอกให้เนาะ อ่า หรือคุณสั่ง อย่างเช่นกาแฟหนึ่งถ้วย คุณจะได้เป็นถ้วยเลยแบบนี้แหละ นี่เขาเรียกถ้วยนะ เขาจะไม่เรียก เขาไม่เรียก เขาเรียกอะไรนะ ที่ไทยเขาเรียกชามใช่ไหม แต่ลาวมันจะเอิ้นถ้วยเนาะ ถ้วยน้อย ถ้วยน้อย ถ้วยใหญ่นี่ <laughs> จะสิได้แบบซี่เนาะ ข้อยจื่อได้ว่า แต่ความจริงเขาก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ คนลาวเนาะ คือคนไทยเขาเข้าใจแหละ เนาะ คนลาวเขาเข้าใจดอกส่วนหลายเนาะ คำคนไทยมาสั่ง อ่า ขอ ขอก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม <laughs> เขาก็บ่ใส่ชามมาให้เจ้ากินดอกเนาะ เขาก็ใส่ถ้วยมาให้เนาะ เนาะ หรือกาแฟหนึ่งถ้วยเนาะ เขาก็จะให้ เป็นอ่า เป็นจอกมาซี้เนาะ คนลาวเอิ้นจอกเนาะ แต่กาแฟหนึ่งถ้วยเนาะ เขาก็ให้เป็นจอกมาซี้ เอิ้นจอก อาจจะเป็นจอก ดิน จอกแก้ว หรือว่าจอกพลาสติก จอกยางหยังก็แล้วแต่เนาะ คนลาวเอิ้นจอก ข้อยจื่อได้ว่าอันเว้าจอกนี่นะ ข้อยไปเที่ยวอุดร ห้าง อ่า เซ็นทรัลพลาซ่าเนาะ ตะกี้เขาเอิ้นห้างหยังเนาะ มันบ่แม่นเซ็นทรัลพลาซ่านะ แต่แต่ก่อน อุดรพลาซ่าหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ ห้างดังๆกว่าหมู่เลยในอุดรนั่นเนาะ ไปแล้วไปนั่งกินนั่น สั่งกาแฟเนาะ สั่งกาแฟอยู่ชั้นหนึ่ง ไปกับพี่เขยนั่นแหละ เนาะ ข้อยเป็นคนสั่ง ข้อยว่า พี่เขยแหละเพิ่นก็สั่ง ความจริงลาวก็เป็นคนไทยแหละ พี่เขยก็เนาะ แต่ว่าเพิ่นมาอยู่ลาวแต่น้อยๆ เพิ่นก็เลยเว้าความลาวเนาะ เพิ่นก็สั่งว่า เอากาแฟสองจอก คนไทยเฮ็ดทำท่าทำท่าทำหน้างงๆมึนๆ อะไรคะสองจอก <laughs> ข่อยกันแนมหน้ากันกับอ้ายเขยข่อยสองคน <laughs> ไทยบ่จักจอกลาวบ่จักถ้วยนี่แหละเขาว่าแนมหน้ากับกับพี่เขยสองคนแล้วก็หัวขวัญกันเนาะ เออสองถ้วยก็ต้องได้ว่าว่าสองสอง สองแก้วเนาะเออสองแก้วเนาะ ถ้าเรามาสองแก้วคำไปสั่งกาแฟอยู่ไทยอะนะเนาะ คำไปว่าสองจอกเขาก็งงมันยังว่าจอก <laughs> ก็จื่อได้ตอนไปเที่ยวนะจอกกันไปสิแล้วเออจอกแก้วจอกอย่างนี้แหละคนลาวเนาะแต่อยู่ไทยเขาเอิ้นแก้วเนาะ นะความแตกต่างของภาษาลาวภาษาไทยมื้อนี้เนาะก็สิมีเดี๋ยวเท่านี้แหละเนาะ มาเล่าสู่กันฟังขำๆเนาะ